มาดูบ้าน พวกแกสองคนนี่นะจะมาซื้อบ้านว่างั้น นี่แล้วจะทำไม นี่แกกล้าว่าฉันเหรอไอ้กระจอก
คุณคะ ฉันขอทีเถอะจ้ะฉันขอโทษแทนผัวฉันด้วยนะจ๊ะ
อาทิตย์หน้าเราก็จะไปซื้อบ้านกันแล้วนะเปียดีใจป่ะ
ฉันดีใจที่สุดเลยจ้ะพี่อ้น พี่ก็รู้ว่าฉันน่ะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองมาตั้งนานแล้ว เรามีบ้านแล้วต่อไปเราก็ค่อยเก็บเงินกันใหม่เนาะพี่เนาะ
จ้ะ แล้วต่อไปเราก็จะมีเจ้าตัวเล็กกัน แบบเนี้ยครอบครัวเราจะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์สักทีเนาะ
จ้ะพี่ ข้าว
เนี่ยจ้ะ
กินเยอะๆนะจะได้มีแรงทำงาน
อืม ช่วงนี้พี่ควงกะด้วยเด
อืม สู้ๆ
ขอบคุณครับ
พี่อ้น ฉันตื่นเต้นจังเลยจ้ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกจ้ะ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปจ้ะ
เออดีว่าพี่สวย ผมนี่นะลดแลกแจกแถมไปไม่รู้เท่าไหร่ สุดท้ายก็ไม่เอา ผมว่ามันไม่มีเงินซะมากกว่า คราวหน้าผมต้องดูลูกค้าให้ดีๆแล้วนะคนที่มาดูบ้านเล่นๆเหมือนหมาหยอกไก่แล้วก็ไม่ซื้อเนี่ย ผมจะไล่ตะเพิดออกไปให้หมดเลยนะเคยดู แค่นี้ก่อนนะพี่สวย นี่พวกแกสองคนมาทำไมเนี่ย ที่นี่ยังไม่รับสมัครรปภแล้วก็แม่บ้านหรอกนะ มาทางไหนเนี่ยกลับไปทางนั้นเลย
พวกผมไม่ได้มาสมัครงาน ผมจะมาดูบ้าน
<laughs> มาดูบ้าน พวกแกสองคนนี่นะจะมาซื้อบ้านว่างั้น พูดผิดพูดใหม่ได้นะไอ้น้อง นี่มันทาวน์เฮาส์ไม่ใช่ทองที่จะซื้อกันง่ายๆเฮ้ย ดูจากสารรูปพวกแกสองคนแล้วเนี่ย แค่ทองก็คงซื้อไม่ได้หรอกมั้ง แกรีบกลับไปห้องเช่ารูหนูของแกเลยนะ กลับไปเถอะไปเลย
พี่อ้นเรากลับกันเถอะจ้ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่มาดูบ้านก่อนหน้าแกเนี่ย ขับรถหรูคันโตเพื่อมาขอดูแบบบ้าน พอเห็นราคาเท่านั้นน่ะรีบเดินกลับไปซะไม่ทัน แล้วน้ำหน้าอย่างพวกแกสองคนเนี่ย ไม่มีปัญญาซื้อทาวน์เฮาส์ราคาสามล้านหรอก รีบกลับไปเลย อย่ามาทำให้ฉันเสียเวลาดีกว่านะ
พี่อ้นเรารีบกลับกันเถอะจ้ะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้วะ แค่คุณเห็นพวกเราแต่งตัวแบบเนี้ย คุณก็ตัดสินแล้วเหรอพวกเราไม่มีเงินน่ะฮะ
เฮ้ย ไม่มีปัญญาซื้อก็อย่าทำให้ฉันเสียเวลาเลย นี่ฉันเหนื่อยนะ พูดขายของทั้งวันในคอแห้งไปหมดแล้ว อย่าให้ฉันต้องมาเล่นขายของอะไรกับพวกแกเลย เฮ้ย
คุณนี่ไม่น่ามาทำงานบริการเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ว่าทำไมบริษัทถึงกล้ารับคนอย่างคุณมาทำงานเนี่ย
แล้วจะทำไม นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ ไอ้กระจอก ไอ้กระจอก ไม่ต้องทำมาเป็นสำออยเลย
คุณคะ ฉันขอทีนะจ๊ะ ฉันขอโทษแทนผัวฉันด้วยนะจ๊ะ ฉันขอนะจ๊ะ อย่าทำอะไรผัวฉันเลยนะ
นี่ฉันเห็นแกเมียแกนะ รีบไสหัวออกไปเลย ไม่งั้นแกโดนหนักกว่านี้แน่ ไป
พี่อ้นเราไปกันเถอะจ้ะพี่อ้น
ไอ้พวกกระจอกเอ้ย โดนแค่นี้ยังน้อยเกินไป คราวหน้านะ พวกแกโดนของแข็งแน่ ฮี ลมเสีย
เจ็บไหมจ๊ะพี่ ไหนดูซิ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ทำไมเขาพูดไม่ดีกับเราเลยอ่ะ หรือว่าเขาคิดว่าเราไม่มีเงินซื้อบ้าน
คนเราก็แบบนี้แหละ ชอบเอาใจคนมีเงิน เห็นเราแต่งตัวไม่ดีหน่อยก็มาดูถูกกัน
ฉันไม่ชอบเลยอะจ้ะพี่ เราไปดูที่อื่นกันเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราไปดูโครงการที่มันลึกกว่านี้หน่อยดีกว่า จริงๆแล้วพี่เล็งบ้านด้านในไว้อะไม่ใช่โครงการด้านหน้านี้หรอก แต่ไหนๆก็ผ่านมาแล้วอะ พี่เลยพาเปียมาดูเล่นๆ
เอ้า พี่ก็เลยเจ็บตัวฟรีเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ไป เรารีบไปดูโครงการด้านในกันดีกว่า
จ้ะ
มีหมีด้วย เป็นไงจ๊ะเปีย ชอบไหม
ชอบจ้ะพี่ แต่เราจะมีเงินซื้อเหรอพี่ ขนาดทาวน์เฮาส์เมื่อกี้เนี้ยยังตั้งสามล้านเลย เรานี่มีปาไปสิบล้านเลยเหรอพี่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สนใจบ้านเดี่ยวของโครงการเราเหรอคะ
ครับ
เราไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้นัดเจ้าหน้าที่หรือยังคะถ้ายังเดี๋ยวสวยจะแนะนำให้ค่ะ
ได้ครับ
งั้นเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โครงการของเรานะคะมีทั้งหมดสองส่วนค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นทาวน์โฮมที่ทางคุณลูกค้าเพิ่งเดินผ่านมาค่ะ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้ชมบ้านตัวอย่างไปหรือยังคะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
อุ๊ยงั้นก็ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวสวยพาไปชมบ้านจริงข้างในดีกว่าที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ดีครับ
งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ บ้านสวยดีนะ มีตั้งหลายห้อง อีกห้องนึงก็เก็บไว้ให้ตัวเล็กไง
จ้ะ
ตกลงเราบ้านหลังนี้นะ
จ้ะพี่
โอเค
ทานน้ำกันก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
นี่ค่ะ
บ้านหัวมุมนะคะ มีบริเวณแล้วก็ราคาดีแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณเปียกับคุณอ้นสนใจโครงการของเรานะคะ และทำสัญญาในวันนี้ เดี๋ยวทางสวยนะคะ จะแถมของแถมให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
ตกลงครับ พวกเราตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อบ้านหลังนี้แหละครับ ยังไงผมขอดูสัญญาด้วยนะครับ
อุ๊ยด้วยความยินดีค่ะ งั้นรอสวยสักครู่นะคะ สวยขอไปเตรียมสัญญาแป๊บนึงค่ะ
ครับ เราจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะ
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณอ้นกับคุณเปียจะย้ายเข้ามาอยู่เมื่อไหร่อะคะ
อืม ผมว่า
นี่แกสองคนยังไม่ไปอีกเหรอ
มีอะไรเหรอไหม
ก็ไอ้กระจอกสองคนเนี่ยไปดูทาวน์โฮมหน้าโครงการกับผมแล้วพี่ ดูจากสารรูปพวกมันเนี่ยจนกรอบเหม็นสาบขนาดเนี้ยผมว่าพี่สวยอย่าไปเสียเวลากับพวกมันเลยครับ
นี่ไหม ทำไมเธอพูดจากับลูกค้าแบบนี้ ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมผมต้องขอโทษก็ผมพูดความจริงผมว่าพี่เอาเวลาไปดูลูกค้าเงินหนาๆดีกว่านะส่วนไอ้กระจอกสองคนเนี้ยพี่จะปล่อยให้มันดูบ้านเล่นๆเอาบุญก็ได้ตามใจพี่เลย
นี่ ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าให้พูดจาดีๆกับลูกค้า อย่าลืมนะว่าเธอยังไม่ผ่านโปร เดี๋ยวจะตกงานไม่รู้ตัว
อ๋อ ที่แท้ก็แค่พนักงานใหม่ ถึงว่าทำไมไม่ค่อยมีมารยาทนะครับ
นี่แก
หยุดนะไหม
พี่สวยพี่จะเข้าข้างมันสองคนทำไมเนี่ย
ฉันเข้าข้างคนถูก ส่วนเธอนะผิดเต็มๆอ๋อแล้วพี่จะบอกอะไรให้นะ คุณสองคนเนี้ยเขาซื้อบ้านหัวมุมกับพี่แล้ว
เฮ้ย
และที่สำคัญ เขาซื้อเงินสดได้จ้ะ
ไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้
จำไว้นะไหม ถ้าเธออยากก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อันดับแรก เธอต้องมีความเป็นคนก่อน มองคนให้เท่าเทียมกัน ถ้าเธอทำได้ เธอก็สามารถทำงานที่ไหนก็ได้
โอ้พี่สวย
ออกไป พี่จะรับรองลูกค้าสองคนนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะตามเช็คบิลกับเธอทีหลัง
โอ้พี่สวย
ออกไปก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนกับเธอ
เออไม่เป็นไรหรอกครับ ผมชินแล้วฮะ
ได้ยินแบบเนี้ยแล้วรู้สึกยังไง ทุกวันเนี้ยคนเราอ่ะชอบเที่ยวดูถูกคนอื่นคิดว่าคนอื่นต่ำต้อยกว่าตัวเอง ฉันว่าฉันคงต้องคิดใหม่แล้วแหละว่าจะให้เธอผ่านโปรดีหรือไม่
โอ้พี่
เอออย่าเลยนะคะ สงสารเขานะคะ
ไง ขนาดเธอทำไม่ดีกับลูกค้าแบบเนี้ยลูกค้ายังสงสารเธอเธอไม่คิดจะสงสารตัวเองบ้างเลยหรือไง
เออ ผมต้อง ขอโทษคุณสองคนด้วยนะครับ ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณรู้สึกผิดจริง ผมก็พร้อมที่จะให้อภัยครับ แต่ผมขอนะครับว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เขาอาจจะไม่ได้ใจดีแล้วก็ใจเย็นแบบพวกผมนะครับ
จริงค่ะ ปากแบบเธอเนี่ยไม่มีวันตายดีแน่ถ้าไม่ปรับปรุงตัว
โอ้ยพี่ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
ฉันนั่งก่อนค่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรละ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ